งัดชัวล่อง
งานว่าลือสายบุญกำลังลืออันน้ำเกลือ
งาดาบุญดา งามอีนางมาเจ
แต่เราบ่มาที่โน่นได้ไง
ระวังเด้อ ระวัง
ลงมาขาเด้อระวังขาเด้อ ขาใหญ่ไหม
สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ
ลวงตาเขาวันนี้แนมหาอย่างก็แนมหาเสียง
อ๋อ มองหาเสียงนะครับ เป็นช้างแก่แล้วนะฮะนอนติด
ไม่มันนอนนานมันเหนื่อยเหมือนกัน
นอนนานเหนื่อยเหมือนกัน
ว่าสิขึ้นชกแล้วตอนแรกนี่
คุณยายแก่แล้วครับ จักปี70 ปีแล้วโอ้โหไม่ธรรมดาครับคุณยาย70 ปีแล้ว อันนี้เราก็เอารถไถนะครับ อันนี้เป็นที่ผูกใหม่นะ ดูช้าง70 ปีครับ ฟันไม่มีแล้วท่านผู้ชม ฟันหมดแล้ว ตอนนี้ก็ได้แต่ ช่วยนะเบื้องต้นไปก่อน ต้องรอรถแมคโคร หน้าหนาวสงสัยเส้นยึด
โต๊ะบางที
ปูเมื่อเราไปเบิ่งรถแมคโครอยู่ใกล้ๆก่อนเจ้าว่าเขาสิมาให้บ่
ไปโรงเรียนใช่ไหมเนี่ย
ได้ยี่เที่ยว โอ้ร้อนมือแล้ว
ไอตอนในแมคโครไอ้ดงกัวปองรถ10 โล แมคโครมันไม่มีแรงนะมันขุดออกมามันยังไม่มีแรงขุด
มันยกให้มันลอยแค่ดันมันขึ้น
เหมือนวันคำน้อยเหมือนกันคำน้อยเขาก็แค่พยุงเดินมา
พยุงให้เขาเดินไปแบบนั้นเลย
ยกลอย ไอ้คำน้อยต้องกลัวบ่
โอ้
พยุงยืนโดด โอ้
พับเพียบปะยัง
กินแล้วมากินแล้ว
เหนื่อยแล้วนี่ บอก
ไอเอกกันปลาย big บอก แต่ก็ยั่งนะ
น้ำมันหมู
เมื่อกี้มันจะลุกได้แต่ขานี่มันไม่ออกมามันพับ
ถ้ามันพับแบบนี้ ดอกไปหาผ้าโอ้กระไรจะเลือกเจียงต่อนะ
ไอ้รถไทยฮะ
จับอยู่ชื่อ
ไอ้ปอเส้นจอดไอ้ยืนมาซ้อ มันยันนะ หายใจวุ่นวุ่นวุ่นแล้วเนี่ยล่ะ ไอ้เลือกก็มาซ้อหนึ่งตัวนี้
แห้งแล้วบ่
กำลังแล้ว มีวางแฟ big ยุ่งบ่เนี่ย โอ้สัตว์ยิงก้อยบางที่ สัตว์ยิงก้อยนะว่ายิงสัตว์ยิงมันให้กันเอาแกนเนาะ แม่นเท่าว่าเท่าแกนสู้เท่าเลี้ยวสู้ตัวนี้
อ่านเครื่องออกเลยโอ้ยสัตว์ลบมาเส
มันขึ้นเนื้อขึ้นหนังเลยนี่แต่ก่อน
โอ้โห ชูยังสองขีด
หัวอาหารเยอะบ่
โอ้นี่ขานี่ลองเอามาออกระแบบบึง ไป
โทรไปบอกค่อยกัน ปัญญาแล้ว
พ่นนานา
โอเคคูดงขย่างโซคูดง มีลายมา ถ้าบอกขย่างโซก็บ่ big เลย
เตียงมวย
เพียวๆนะ
เดี๋ยวก็ออกฉากไหนออกไหนตรงนั้น
มาบ่า
โอ้ยจะคัก
โอ้โหโคฮะ
เจ้าตาหน่ายบอกเลยเนาะ
เอา อยากได้ยอดคือ
จะเป็นลูกอีโซบ่ ฮะ
ครับ
อยากตื่นอยากลุก
ไปเล่นเล่น
ฮะ
ต้องรับสดกัน
อยากตื่นแล้ว
ไม่ได้บ่
เดี๋ยว
ชิมแล้ว <laughs> เบิดแล้วเบิดแห้งแล้ว
ลงไมโครยังเลี้ยว
งัดตรงนี้ลุก
ทองแดงละทำคือจังสี่ทองแดง
ไปไงข้างๆเฮียนเด้ทันใจนอนนอนบนตูด
เอาดูยาย
เดี๋ยวเขาวางโทรศัพท์ก่อนเด้อ
เฮ้ย
เออ
มันหมดดื้อได้เวลาคนซอยเขา แม่น มันมักคนซอย มักไม่โค
ใช่ โมบ้าแบบนั้นเลย
รถมันอยู่ดัก ไอ้เงื่อนกลางคานนะเข้ามาเอ็มเขาเจ็ดเอ็มมันหลากขายมาไก่น้ำแล้วก็พวงสองสามหลังยานไปว่าพอ มันก็เลยประกาศเอาของเขาเขา ที่ว่าเฮ็ดเราเขาก็จะให้
ไม่ต้องไปอันนี้มันดอก
นี่เขาลุกงาน
นี่เขาขุดนี่เลย ขุดสวนให้หมูมะสร้าง
ไอคลิปมัน
อยากลุกแล้ว
ต้องเอลดลงสักแบบเดียว
ลัดเลย เราบ่รอของหลวง
คุณหมอเขาก็ยังแต่งตัวอยู่
แฟนคุณ
เนี่ย งาไปดูเลยอย่าว่าไอ้พออยู่ละประดัน ไอ้ประดันอย่าว่าไอ้ประดัน ไอ้ดันก็รอ
ไปได้ไหม
ไปตอนยุ่งไป
ไปเดินด้วย
ไอ้ง่า โจ้ไอ้บื้อเด้อ ไอ้บื้อน่ะประดันจะเย่งนี่ ไอ้เมื่อครั้งอย่าว่าไอ้ดันบื้อ
เดี๋ยวดันแล้วเดี๋ยวดันแล้ว
เราตั้งปลา
ตรงกับไอ้บนกีตรง
จะได้ตื่นจะได้ขึ้นไหมครับคุณยาย
ตอนนี้คุณยายไม่ได้
เออ ไปว่าอุ้ย
ช่วยอุ้ย
อุ้ยไป
เลือดซอยบักละเอาด้วยบักละขาด้วยบิ๊กยุ่งอย่าว่าใจเองอย่าว่าขาเต้นว่า บักละไอ้ใจเองช่วยใจเองรอหน่อย ก็รอด้วยช่วยใจเอง เอาทะน้อยทะน้อยเอาเลยนะ
เร็ว
รถ
หนึ่งสองสาม
อย่าว่าอย่าช่วยจังเองอย่าว่า
ใช้ล็อกเตอร์ฮะตั้งปุ่ม
นี่รอไหม
เราไม่ทำให้โคจุกอันยังซอ
รอทะบุญไปรอที่ ง่ายรอที่
เดี๋ยวตัดไอ้ที่เดี๋ยวไปใช้กด
เดี๋ยวว่าเดินชนจะควายชนจงเองอ่ะช่วยทะก้อยน้อย
เยอะ
น้ำมัน
เอา ขึ้น ขึ้นแล้ว
ทะเรื่องเนาะ
ขึ้นแม่
ตอนกู ตรงดันกู
เนี่ยเลือซอยทกซอย
ตื่นแล้ว
ทกซอยเลือแบบโคล่ะ
ดันทางคุณ
ดึงหางยกขึ้นมั่วนะ
ดีกว่าวิ่งแล้วยิงปัด ใจมือใจที่แบบปัดทะที่ทะโดยทะ เอา
ดู
นั่นบอกทางคนดังว่า
ยิงที่จูแล้ว
แล้วคนดังเขาอยู่ซื่อเวลาป่วยถ่ายอะไรบ่มี
เออยิง
มัน
มันดันของมันเลย
เดี๋ยวถ้าไปยิงในบัญชีลงมา
มันอุ้ยก็ช่วยข้าหน่อย
ไปแอร์ระวังนึงหรือเปล่า
เอ๊ะ เดี๋ยวว่าน้อยละแต่งดู
หน่อยระวังเด้อหน่อย
ละดูเลย
เออจริง
อร่อยตร่องไหมหรือลองตึดเดี๋ยวว่าด้วยกูยุ่งจะกูยุ่ง จะไป
ไป
เอาเสือกใส่ไว้วะ เอาเชือกใส่ไว้
ละจุงแน่ละ
เชือก
ไอ้ลงยิงแน่
โอ้ยเสียสตู
เวลา
กำลัง
จงหน้าบึ้น
หามันพับ
เอ๊ะกรอกอย่างนี้ได้อันหนึ่งกรอก
เอ๊ะอดใจดันจีทู
พับมัน
ยิงตรงไอ้ที่ข้างไอ้ปลาเองไอ้ทับยิงไงเนี่ยอ๋อยิงไงเลย
แม่สตู เอสโกวะ
อันนี้ใส่เนื้อเนาะเจ้า ไอ้ยาใส่ตรงนี้ ช่วยทักก่อนบอกร้อนหน่อยช่วยทักก่อนหน่อยไอ้น้ำยาใส่ตรงนี้
แม่โคยังโบมันนี่บ่
เนี่ยบน
หายิงล็อกอยู่พุ่นเดี๋ยวฮะหายิงล็อกอยู่ทางไหน
เอ๊ะ ไอ้นู่นไอ้เจ้านุชทั้งนี้ไอ้วางเลยเจ้านุชระวัง
ไอ้ต้องมากอด
ระวังสร้างลมไปทางคน
ถอดเสื้อถอดเสื้อเลยกับมือ
เอ้า
เนี่ยลองทีละ เนี่ยงัดมันเยอะทีละ
เศร้าเด้อมาคุยกันอย่างเล็ก
อะลอง
กล้วยตะโก้กูเฮ้ยเนาะ
ใส่ ใส่ใส่ ลองเจ้าเดินคือลองเพื่องางาดอก
เนี่ยลองพื้นนี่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 
น้อยน้อยงางา ไปเรือลองตื้นไว้
ลองทางไหนลองลงไหน
ลองตบให้ช่วยดันตุ้นไอ้
เนี่ยจะโก้น่ะดีเลย ยิงเนี่ยต้องส่ง
ส่งนะส่งบื้อส่งบื้อน่ะช่วยบื้อ เอ๊ะกลับเรื่องไอ้สังกิตแล้วไอ้สังกิตจะบื้อนะ
ไอ้ยังรถลองนี่ล่ะ ไอ้ยังรถลองกันหนู
ลองเลยเดี๋ยว ไปไอ้ที่บื้อลอยไปเนาะ
ไปข้างบื้อข้างไม่เป็นไง ทำมาไปกันดอกอีกที่บ่
กันใส่ด้วยเลยกูนี่ เนี่ยไปหรอกกูเลยโอ้ เนี่ย
กลัวใจกันเนาะ
นักมวยเลยชอบเชียง
โอ้
โอ้ไม่โค้งยังว่า
ดูหน่อย
ที่กลาย big ขึ้นน่ะ
เบียดกันดอกเอ๊ะ
เอาเร็ว
เอ๊ะ
ยิงเลย
ไอ้ร่องน้อยไอ้ร่องยัง
เออถูกไอ้ใจยิงยิงเลย
ไอ้ใจเออใจใจกีฬาคอยเคลื่อนจีเกียเนาะ
big ก็ big ขึ้นเออ
big เออ พวกน้ำกันเท่า
ลำตีแล้วพอแล้ว
ไม่โคตรจูสะเรา
ฮะ
หาไอ้โน่นี่
วัดบ่เชื่อฮะ
จูเติมน้ำมันพี่จะจู
มาเติมปลาแล้วบ่
อยากทึกอยู่นี่
เติมปลายังไง เกียงนะ นวดอีนวดนุ่งด้วยปวดเกีย
อย่า big อยู่ในเลย โด
6827
6827 เออ ตายละ
จะลงอ่ะ นวดจอนวดตังลงเป็นเฮงเฮงอีกนวดถึงข้าวทอดใส่ชิม
รัดมาจนไอ้ว่ายังอยู่
มันให้ดูเปิดหน่อย
ไปอันที่ต้องทุบอันที่ต้องทุบไม่ดองละ ลองปรุงอัน
กี่วลอ
ยิงแน่พับดูเด้เนาะไอ้ตะเปิด
กันไอ้กลับจะบุญกลับยังไง
เนี่ยช่วยโน่นส่งยิงในตู้
นวด
ลองยิงในล็อกจู
เนี่ยกล้องตัวนี้บื้นแล้วพี่ บื้นแล้ว
ขาสามออกมาทั้งสี่บ่ได้
ฮะออกมาได้
ออกมาทั้งสี่บ่ได้
ให้มันออกมาจังสี่นะจากที่พับจังสี่มันออกมาจังสี่นะ
โอเคจะใกล้สลงเนี่ยใกล้สลงไอ้เนาะแต่ทับด้วยทับทับ
แน่น
ยิงเนี่ยในแล้วนวดทางกล้องตัวเพื่อนเจ้า
มันกลองจ้าเนี่ยพลูที่ต้องสู้ไม่ดองไหมกี่แล้ว
อีช่วยพลูอายุบุญเดิน
นี่ก็มันกลองทำไมโดยไอ้พลายิงไอ้ยิงไอ้ต้องก่อน
มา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 
ไป
มา
ระวังเด้อระวังเด้อ
มามา
ระวังเด้อคุณยายเด้อ
มา มามามา มา
นี่นี่นี่ส่งยิงนี่จูนี่ ไอ้จูแล้ว
ไปจี้ไปจี้ ไอ้จี้ไอ้จี้เลย มามา มา
ตัวเดินเองด้วยไอ้ ตัวไอ้พวกไอ้ที่ลงไอ้เดินเองเลยไอ้ที่ได้พระไอ้ด้วยเดินกี่บุญ มันจะปลาที่ไอ้เด็กกลับไปเองเลยเดินดี
ไอ้แบบพลูที่ต้องตู้เด้ถ้าพลูยิงตัวกลับบุญกูไอ้ต้องยิงฟังในโก้นี่
ทูน่าดิ้งเนี่ย
ลงมา
ระวังขาเด้อระวังขาเด้อ ขาใหญ่ไหมโอ้เสกไปไอ้ยิงเนี่ยเราได้นี่
พับยังข้างเลย
เขาจะเอาขานี่ออก
กันจะเอาขาออก
โอ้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 
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า ไอ้เมื่อไอ้เจ๊นวดด้วย
ไอ้นวดนวดเลย
นวดนวดนวด
นักมวยเนี่ยก็ลื้อๆนี่นักมวย
นวดบนปอก
ตอนนี้ก็มองกลองจุดทางในพื้นด้วยตอนนี้ลงไปตรงพื้นละ
ก็จะกลับ
ลงมาในเดือกูไปในพื้นไปเนี่ยกูพื้นด้วยตอนนี้
ข้างนี้
เอาไปยิงไงลองเลยดิ
ใช่ น่าจะเหนื่อยเนาะ
คนจะเหนื่อยเหมือนกัน
มันขามันชา มันจะพลิกเอาขาขึ้นนี่
เนื้อมอนะ
เหนื่อยลงมาให้นวดลงให้เหนื่อยเนี่ย
เดี๋ยวจะเต้า
พี่
<laughs>
นวดนวดนวดตัวนี่ยิงเลยนวดนวดเจ้านวด
มันนวดแล้วเรียกตากลางคอ
ยาวหมด
ที่ฮะคุณมน
นวดน้ำมันแล้วก็จะเตรียมขึ้นชกแล้วนะ
เอาน้ำเกลือมาใส่หน่อยไง
นวดนวดน้ำกว้าง
น้ำเกลือนะไปอันจ้าหันอ่อนเลยน้ำเกลือกี่มือชั่วโมง น้ำเกลือเกียร์เชื่อบื้นเออไป ไอ้บื้นเซอันจ้าหันอ่อนเลยไอ้บื้นกำลังเลยอันน้ำเกลือ
งวยดาบุญดา
งามนางมาเจ
แต่น้ำมาเจโน่ได้เงี้ย นี่ลงกูไอ้ยัดเติมด้วย
อยู่ทึ่น
อันยาปีกาตะตัว
อาหาร
ไอ้จ้าเรือปัจจัยว่าปัจจัยเนี่ยสักวันแล้วเรือ
ไม่จะบวชปีนนกก้อนยี่เองเลยเยอะ ไม่ย่อยไว้ไว้ไว้ยี่ อากูเองไอ้มันก็ กูคิดก็ไม่ไปข้าลองข้าลอง
กินแล้วมันจะเต้งยังหมด
น่ะ ข้าลองซ้อเอา งัดซ้อ งัดซ้อลอง
งัดนะต้อง
โอ้เอาตาตา
เอา
ดันกล้วยเริ่มดันแล้ว จะพอ
โอ้ด้วยดันยกคุย
ดันยก ดันยกคุยดันเตรียมไว้เตรียมไว้
หมุนหมอนนะ
เคยปล่อยอะไรบอกเรา
ดันยง
มึงไอ้ใส่ฟัน
พอ
ยังไงเลย ยังไงเลย
ว่าด้วยกูยงด้วยกูยง
เสียงไงเลย
แต่พันแต่ว่าด้วยกูยงด้วยกำลังอยู่ไอ้
โอ้มันยังงอ
ไอ้ลูกยางก้มๆกันก้อยๆว่ะ
ติดรถติดรถดอก
อ๋อยังก็มาทาง
ครับครับต้นเนี่ยต้น ใส่ต้น
เอา เอา
หนึ่งสอง เอาหนึ่งสอง หนึ่งสอง เอา
ไปเลยไปเลย
เอา
นี่ตอน ไม่พูดมาจากซี่แล้ว
บ่ต้องไปเลยไปแล้วไปแล้ว
ได้แล้วได้แล้วเอายายมามา มายายมาคนเก่งเลย
น้อง
ยายมามามา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เย้
กัน
ใจเย็นนะใจเย็นปล่อยมันปล่อยมัน
นั่งกันขาอยู่รถไว้รถไว้ ได้แล้วนั่นได้แล้ว
ไอ้โทรบอกไม่โค้เขาว่าจะประตูหน้า
ทีแรก
เดี๋ยวจะพา
เนี่ย
แบบพี่แหละงานที่แบบนี้
แบบนี้
แต่พอไม่โคจุ้งไงคุณกิน
ฮัลโหล
ยาย
ช่วยพยุงไงซะนู้น
อยู่นะนับกัน
มาถึงสี่แยกตรงก่อนจะถึงลานแสดงสวนสัตว์ตามสายเส้นใหญ่มาเลย
ดองพับดิขามันพับ
ตรงเฮียนยายชุนนะ
ลานแสดงสวนสัตว์
โบโอ้เฮียนยายชุนนะ
ช่วยพยุงไงซะ
ยังไม่ถึง
ไปแล้วไปแล้วพอ
หลัง
โอเคโอ้ เรียก เรียก
ได้แล้วแบตหมด
มาตามทางเลยตรงมาเลย
เรากินกล้วยกัน
ไทยเลยมาเลยนะ ไทยหน้ากับไทย
แต่ก็ยิงวง
ได้เบอร์แกแต่กูได้นะไม่นึกว่า ก็ได้แก๊สเนี่ยแก๊สในบ่ไอ้
เอ็นใช่เนื้อเอ็นชาในห้าสัตว์เนี่ย
ไอ้แต่ลองเงาะต้นใช้ไอ้กินหรือนี่นี่ แล้วก็เอสโอวีบีละสัตว์ไอ้
ถ้าไป
พอเดี๋ยวก่อนที่
ยายไปแล้วนะยายไปแล้วนะ
นะไอ้บุญกูแล้วไอ้บุญสลักอีกคือละ โอ้กันในจุลก้อยช่าง อยู่บนมือใส่บากใส่แล้ว คอยมาตัวเต้า สอบบุญเรียบร้อยแล้วครับ ขอคอยมาที่ตัวคอยที่